คุณผู้ชมครับมาช่วงนี้เริ่มต้นข่าวแรกเรื่องใหญ่เลยฮะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่ศรีสะเกษนะครับเป็นการฆาตกรรมปลัดอำเภอกันทรารมนะฮะเชื่อว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับเกิดขึ้นช่วงสายวันนี้นี่เองครับ บริเวณถนนตรงข้ามศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกี่ครับอยู่ที่ตำบลยางอำเภอกันทรารมที่เกิดเหตุเนี่ยพบศพของชายคนหนึ่งสภาพศพสวมเสื้อยืดแขนยาวสีดำสวมกางเกงขายาวสีน้ำเงินนอนคว่ำหน้าอยู่ข้างทางทิศใต้นะครับพบบาดแผลเป็นรอยกระสุนเข้าที่บริเวณท้ายทอยของศีรษะทราบชื่อคือนายบุญชอบพวงจำปาอายุ 53 ปีปลัดอาวุโสอำเภอกันทรารมใกล้กันเนี่ยพบจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่ครับจากการตรวจสอบพบปลอกกระสุนปืนขนาด.38 จำนวน 2 ปลอกที่ตกอยู่ในพื้นถนนห่างจากศพประมาณ 5 เมตรชาวบ้านเล่าว่า 9 นาฬิกาก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจากบ้านโคกมาซื้อบุหรี่และกาแฟกระป๋องครับที่บ้านหนองกี่ระหว่างขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านก็ได้มีคนร้ายเป็นชายไม่ทราบว่าเป็นผู้ใดนะครับ ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แบบหญิงนะฮะ สีแดงดำ ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนสวมเสื้อสีเขียวลายพรางทหารสวมหมวกผ้าใบแบบมีปีกชนิดที่ปิดหน้าสีเขียวลายพรางเหมือนกันครับติดตามผู้ตายมาทางด้านหลังพอมาถึงที่เกิดเหตุก็ได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิด ยิงผู้ตายทางด้านหลังจำนวน 5 นัดจนผู้ตายล้มคว่ำลงข้างทางพร้อมกับรถจักรยานยนต์จากนั้นคนร้ายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไปทางบ้านโคกครับ
นัดสอนนะเห็นหน้ามันคักกันนะผมก็ว่าเข้าใจว่าหมอนี่จุดกระโพกไล่นกเป็นรถไอ้เวฟสีแดงแดงดำนะครับมาผู้เดียวครับที่เทียบกันมานะติดตกลงกันอย่างนี้นึงบ่ได้
ไอ้มือปืนใส่เสื้อสีอะไรพี่
แขนเงาลายพรางหมวกลายพรางหมวกไอ้ผ้าเขาเนี่ยความหนาครึ่งนึงนะ
เนี่ยฮะทางพันตำรวจเอกทัชพงษ์พรหมมาผู้กำกับการสภ.กันทรารมกล่าวว่าได้สั่งการให้ชุดสืบสวนตรวจเช็คกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าจะเป็นเส้นทางหลบหนีของคนร้ายและให้พนักงานสอบสวนสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อหาสาเหตุของการฆ่าโหดครั้งนี้นะครับส่วนสาเหตุคาดว่ามาจากปัญหาส่วนตัวการทำงานนะฮะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณ
ค่ะ
เรื่องนี้ครับทางนางสาวอรวรรณเกตแก้วภรรยาบอกว่าก่อนหน้านี้สามีบ่นปวดหัวจากเรื่องงานการเบิกจ่ายเงินงบประมาณและวันนี้ก็ค่อนข้างเครียดมากครับจากนั้นก็ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเพื่อไปซื้อกาแฟกระป๋องแล้วก็บุหรี่จนกระทั่งได้รับแจ้งว่าถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตก็ตกใจครับแล้วก็เสียใจมากๆ
ก็ดูเหนื่อยๆเหนื่อยๆเครียด
ปกติ เหนื่อยๆ ท่านบ่นเรื่องงานมากไหมครับ
ๆไม่ค่ะตอนน้ำท่วมยังหนักกว่านี้แกยังไม่บ่น
ครับ
แค่นี้แกไม่บ่นหรอก อาจจะมีคนเกลียดแกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้
สำหรับศพของนายบุญชอบนะครับตอนนี้ก็ถูกส่งไปชันสูตรต่อที่โรงพยาบาลศรีสะเกษแต่ว่าจากการตรวจชันสูตรเบื้องต้นนายแพทย์อดุลโบจรัสครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลกันทรารมพบว่าโดนยิงเข้าที่บริเวณท้ายทอยซ้ายสะบักซ้ายและบั้นเอวด้านซ้ายจุดละ1นัด นายสุรชาติชาญประดิษฐ์สสศรีสะเกษเขต 2 พรรคเพื่อไทยกล่าวว่านายบุญชอบพวงจำปาครับเป็นข้าราชการที่ดีมีความตั้งใจในการทำงานเพื่อช่วยเหลือดูแลประชาชนชาวอำเภอกันทรารมอย่างเต็มที่มาโดยตลอดนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อช่วงเกิดอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ซึ่งขณะนั้นนายบุญชอบรักษาการในตำแหน่งนายอำเภอกันทรารมได้นำคณะข้าราชการร่วมกับทุกภาคส่วนออกทำการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างเต็มที่ก็ทำให้ได้รับคำชมเชยจากทุกภาคส่วนที่สามารถทำงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้อย่างดีเยี่ยมตนก็เลยอยากจะฝากถึงตำรวจให้ช่วยกันติดตามจับกุมคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้โดยด่วนที่สุดนะครับ
ค่ะ
นี่ฮะ
จากศรีสะ